เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เคฟ Bangsaray ค่ะ จะเป็นคาเฟ่ติดริมทะเลนั่นเองนะคะเราจะเข้าไปดูกันเลยนะคะ
จ้า ไหนแนะนำซิข้างในมีอะไร
เข้ามาแล้วนะคะ พนักงานเขาจะให้เราวัดอุณหภูมินะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็แปะสติกเกอร์
ไหนสติ๊กเกอร์แบบนี้ โอเคเราวัดยัง
อืม ไว้แล้วค่ะ
วัดอีกวัดให้ผู้ชมดู โอเค
ไปค่ะ
ไป
ข้างในค่ะ บรรยากาศร้านสวยมากๆเลยนะคะ
เห็นร้านแล้วเหรอ <laughs> บอกว่าสวย
เห็นแค่เห็นแค่ด้านหน้าก็รู้เลยค่ะว่าสวย
โอเค ต้องบอกผู้ชมด้วยไหมว่าที่นี่เนี่ย เป็นโรงแรมด้วย
ใช่ค่ะ ทีนี้จะจะเป็นโรงแรมด้วย ถ้าใครสนใจอยากมาพัก เข้ามาได้นะคะ
ครับพิกัดอยู่ตรงไหนเอ่ย
พิกัดอยู่ที่
บางสะเล
เอ่อ Bangsaray
จ้ะแค่นี้บอกแค่นี้ผู้ชมรู้เหรอ
Bangsaray ไง
เนี่ยฮะ ข้างบนก็จะเป็นรีสอร์ทเอ้ยโรงแรมดิเออ
เออโรงแรม
ตอนคืนตรงนี้เนี่ย อธิบายให้ผู้ชมดูหน่อย ร้านอาหาร
นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะมี
ครับ
ที่นั่งชิล
อ่าฮะ ตรงนู้นก็จะมีบังกะโลด้วยเนาะ
ประเด็น ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะแล้วไหนร้านคาเฟ่ไม่เห็นมีเลย
เราต้องเข้าไปลึกอีกค่ะ
ไหนลึกแค่ไหน
พนักงานบอกว่า เอ่อร้านหนึ่ง
นั่นปะกลางทะเลเลย
ใช่
โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ใช่คาเฟ่ริมทะเลแล้วดินี่เขาเรียกคาเฟ่กลางทะเลได้ปะ
ไม่
ได้ดิมันอยู่กลางทะเลอ่ะ
กลางทะเลมันต้องไปลึกอีก
เอานี่ก็กลางแล้วจะไปกลางถึงไหน
กลางอีก
อ่ะโอเครีบเดิน ท่านผู้ชมอยากเห็นแหละ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินมาถึงคาเฟ่กันแล้วนะคะ
ครับ ไหนลองเข้าไปดูซิ
เราเข้าไปในร้านเลย
อ่า
ข้อความปฏิบัติ
ข้อควร <laughs> อ่าไหนดูซิมีอะไรบ้าง
ต้องอ่านว่าข้อควรนี่หว่า
ใช่
ข้อควรปฏิบัติ ในการ
อ่านให้ผู้ชมฟังสักข้อสองข้อสิ
เลือกใช้บริการเรื่องมี
ดัง
สายปลอดภัย
ๆมีสภาพปลอดภัยมี อุ้ยช่างมันเถอะไปกินกาแฟดีกว่า เข้าไปอินเสิร์ตใส่เอา
เข้าไปนั่งรอ
อืม อุ้ยน่าใจ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็สั่งเค้กมาแล้วนะคะบลูเบอร์รี่ชีสเค้กค่ะ
อะไรนะ
บลูเบอร์รี่ชีสเค้กค่ะ
บลูอะไรบลูเบอร์รี่ <laughs> ชีสเค้ก
บลูเบอร์รี่ชีสเค้ก
จ้าอ่ะไหนลองชิมให้ผู้ชมดูสิ
โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อืมน่ากินมากๆเลยค่ะ
อ่า อ่ะรีวิวรีวิว บอกซิว่าได้รสสัมผัสอะไรบ้าง
ค่ะ แล้วก็หอมหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ
เค็มไหม
ไม่เค็มค่ะ
อืม อ่ะนี่หนึ่งคำ เต็มสิบให้กี่คะแนน
ให้เก้าค่ะ
อีกหนึ่งคะแนนหายไปไหนคะ
หนึ่งคะแนนเหรอคะ หวานน้อยไปนิด
จะเอาหวานกว่านี้อีก
เอาหวานไปนิด
ชิบหายแล้วเบาหวานแดกพอดี <laughs> อ่ะโอเค
จริงๆนะ
ต่อไปรีวิว
โอเค
ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้อเมริกาโน่
อืมเป็นสาวหวานทำไมกินกาแฟดำอ่ะ ขมขมเข้มเข้มๆนึกว่ากรรมกร ชอบขมขมเหรอ
ใช่ หอมอร่อยมากๆเลยค่ะ
อืม
ชอบนี้ บวกกับบรรยากาศรอบๆนะคะ
อืม จ้า โอเคอเมริกาโน่กี่คะแนนคะ
อเมริกาโน่นะคะให้เต็มสิบเลยค่ะ
อู้ เต็มสิบเลยเหรอ
ใช่
ไม่เยอะจังอ่ะ
กลิ่นมันหอมค่ะ
แค่นั้น
ใช่
อะไรหอมก็เต็มสิบ
ใช่ อร่อย
โอเค
พอเรากินบ่อย
โอเคครับก็เสร็จแล้วนะครับกับการรีวิวร้านเค้ก Bangsaray
บางเสด็จ
เธอให้กี่คะแนน
ของเขานะคะเขาชอบมากเลยเขาให้สิบคะแนนไปเลยค่ะ
สิบเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าเขาชอบบรรยากาศมากๆเลยค่ะบรรยากาศนี้น่านั่งทั้งวัน
ก็ร้อนอยู่นะ
ก็ถ้าออกมาข้างนอกค่อนข้างร้อนนะคะถ้าอยู่ในร้านก็คืออากาศดีมาก
แต่สำหรับพี่พี่ให้แค่แปดแล้วพอ
ทำไมอะ
ละกันไม่ใช่ละพอให้แปดแล้วกัน ก็บางอย่างก็บรรยากาศดีครับแต่ว่า เค้ก ยังไม่ค่อยโดนใจ
อ๋อโอเค
โอเค
โอเค งั้นวันนี้เราสองคนนะคะขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ปิดคลิปเลยเหรอ ปิดคลิปให้เหรอนี่เลยเหรอ
บ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบาย